ตอนนี้
ตาเย็น
บาวี่มันกำลังเลือกกุ้งเอาแบบสองสูตรบ่นี่บาวี่
สองสูตรสองสูตร
ตำตำแจ่วก่อนเนาะ
ตำเจียวไข่ไก่นำ
ตำแจ่วให้ใต้แบบแบบแจ่วพี่น้องเอามาเบิ่งฝีมือว่าสิแซ่บจั่งใดตำแจ่วก็แบบเต้นเนาะ
แบบเต้น
สองแบบ กุ้งสดๆพี่น้องกุ้งสดๆ
มีอยู่ไปอยู่ มันแบบ ของใหม่มันขาวปุก ติด มันสิเจ็บ
พอแล้วบ่คือกุ้งเต้น
เออเออพอแล้ว
ตำพอแล้วบ่
เออตำพอแล้วใส่กุ้งเต้นที่หลายนี่ก็สมมุติว่าเราบ่หมดเราก็กวาดสำราญนิดหนึ่งรอบสองได้เนาะ
อืม แม่นเนาะ
เอออ่านบ่จัง
เอา
เออเดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ตำแจ่วกุ้ง
คนแก้วกันบ่คนแก้วเสด็จไปแล้วบ่
เออปรุงแก้วแล้วแล้วก็เทลงคนแล้วมัน แต่มันเด็ดตัวตัวแจวมันตัวเครื่องมัน
ใส่พริกน้ำเนาะพริกนี่น้ำ
ยั่วๆยั่วๆจักว่า
สูงมันจะชอบเด็ก
อ้าวพักนี่ไว้ก่อนเนาะแต่คลิปหน้าตอนกินสิมาถ่ายให้เบิ่งพี่น้องบัดนี้เนาะ
ม่วน